ทดสอบดึงโหลดกระแสสูง ห้าสิบ แอมป์ต่อเนื่องหลังจากซ่อมเสร็จ เครื่องลำดับที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ลูกค้า บี เอ็ม ดับเบิลยู Europa จรัญสนิทวงศ์ เลข Serial Number ลงท้าย เจ็ดสี่สองแปด ทดสอบรันต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง เครื่องสามารถรันและทำงานได้ปกติ อันนี้นะครับก็จะมีที่ซ่อมไปนะครับ ก็คือมีเปลี่ยนเปลี่ยนจอใหม่นะครับ จอแสดงผลเสีย แล้วก็ตัว capacitor แตกเสียหายนะครับ แล้วก็ connector connector ตัวตัวลบเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับตัวลบแตกเสียหายเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ